เอาละครับ FC ทุกท่านครับก็มาตามต่อตัวเลขขันน้ำมนต์ของพระลึกลับนะครับ ว่าสิได้ตัวใดอาจารย์เพิ่นก็บอกว่ามื้อนี้เพิ่นสิสรุปได้ตัวใดก็ได้ในมื้อนี้นะครับก็คือเอา เลขขันน้ำมนต์เป็นหลักนะครับมื้อนี้ครับซึ่งที่เป็นตัวใดนั้นพ่อพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งไว้นะครับแล้วก็แคปหน้าจอไว้พร้อมครับพ่อพี่น้องครับ ว่าสิเป็นตัวใดสำหรับมื้อนี้นะครับ คลิปนี้ที่เป็น คลิปโค้งสุดท้ายของอาจารย์เพิ่นที่ฟันธงให้แล้วนะครับ ว่าที่เป็นตัวใดนั้นมื้อนี้ รู้กันแน่นอนนะครับ ตอนนี้โอปว่ากำลังหามโตเข้ามาเนื่องจากว่าฝนด้านนอกตกครับพ่อพี่น้องครับ
ครับ
ที่
เพิ่นเฮ็ดทั้งไง
มีอุปสรรคที่ไต้เทียนบ่ได้ครับฝนตกมาถือเทียนดับรถจักเป็นอีหยัง
จะไปทั้งหน้าเลยจะเป็นยังไง
ครับ บัดนี้อาจารย์เพิ่นก็เลยเข้ามาเฮ็ดทางในนะครับเดี๋ยวก็รอลุ้นกันว่า เลขพระลึกลับนะครับเลขขันน้ำมนต์พระลึกลับจะได้ตัวไหนครับพ่อพี่น้อง FC ครับ อาจารย์โอก็นั่งเปลี่ยนสักขีพยานอยู่นี่แหละครับนำกันครับ
เอาใจเย็น เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวสิจับไปให้ดอก
ครับผม
แล้วตัว
ครับผมอ่ะ
ฝาบาทที่ใส่นอนฝาบาท
ลองเบิ่งครับฝาบาทฝาบาทครับ
ใส่นี่เลยเนาะใส่นี่เลย
ใส่หมอนนี่บ่
เออใส่นี่ละนี่ใส่นี่
คือเป็นตะไลตาแถมอน
บ่หมอนใส่นี่ละ
เดี๋ยวว่าใส่เพื่อนนี่ล่ะมันจัง อ่ะ เดี๋ยวครับก็อาจารย์ก็กำลังเริ่มแล้วครับพ่อพี่น้องครับเดี๋ยวเรากลับมาลุ้นกันเบิ่งว่าอาจารย์เพิ่นสิได้ตัวใดงวดวันที่1ตุลาคม2564นี่ครับพ่อพี่น้องครับ
เบิ่งเด้ออย่าเว้าเด้อบัดนี้เด้อ
ครับผมห้ามปากนะครับ
ห้องคาโตนะ ห้องคาโตได้อยู่ดอกครับได้อยู่ดอกครับซ้ำนี่ มันก็หมุนครับธรรมดาครับ มันหมุนเลย
อาจารย์ต้องสายยืนบังร่มไว้ในร่มแห้งขนาด
หนังสือออกเรื่องหนังสือ ตัวนี้ก็แม่นบ่
ครับ
เลขนาคเพิ่น หนึ่งบ่ โอ้เพิ่นกลางลง
ไปได้บ่นี่ มือส่งไกลหรอก เอาจังใดเนาะเอา
ได้แล้วนะครับสองตัว ได้สองตัวแล้ว
16หรือ10หรือ19เป็นไปได้ทั้งสามตัวค่ะท่านผู้ชม10 16 19เนาะ
ตัวสุดท้ายได้มาแล้วครับพ่อพี่น้องครับ
ส่วนเอา ส่วนเอานะ
ครับผม
โอ้ได้เร็วครับ
อื
โอ
ม้
เบิ่งเอาได้บัดนี้เด้อ
เบิ่งเอาครับพ่อพี่น้องบัดนี้
แม่น เป็นได้หลายแบบเด้อ
ศูนย์
เป็นได้หลายแบบ
เป็นเก้าก็ได้เป็นหกก็ได้เป็นศูนย์
อืม
หนึ่ง
170ก็ได้ นั่นคือ
ผู้เฒ่าเขียนผู้เฒ่าเขียนให้
100
ผู้เฒ่าเขียนให้ เอาให้อาจารย์ตี
อาจารย์ฟันเด้อ
อาจารย์ตี
เห็นแล้วค่ะพี่น้อง
160
160
160นะครับ FC ครับ160นะครับ
อันนี้
ชัดเจนแล้วนะคะ
6กับ 9ตัวเดียวกัน
6 กับ9 ตัวเดียวกันนะครับ
แม่นครับผม ถ้าเบิ่งทางนี้สิเป็น091
160หรือ190นะครับ
แต่อันสองตัวนี้ชัดเจนนะครับ ตัวนี้บัง
ครับผม
ตัวหนึ่งบัง
ตัวนี้บังครับ
0กับ1 ชัดเจน
เป็นหกเป็นเก้าก็ได้นะ
หลักหน่วยมาตรง หลักร้อยบังนะครับ ดูเอา
ตัวนี้มีโอกาสที่เป็นตัวเลขได้เนี่ยอาจารย์โอตัวกลาง
มันได้หกได้เก้า ได้เจ็ด
ได้6ได้9กับได้7นะฮะ หลักร้อยกับหลักหน่วยตรงตัว
ครับ
ครับผม ชัดเจนครับพ่อพี่น้องครับ
091 019
ตัวนี้หลอกบังครับ แต่ว่าหลักยืนมาแล้ว หลักหน่วยกับหลักร้อยนี่ยืนมาแล้ว ตัวนี้สวย
ดู ครับผมตัว0นี่สวยมากอาจารย์โอบอกสวยมากนะฮะ
ตัวนี้ก็สวย
ครับผมตัว1ก็สวยมากนะครับอาจารย์โอบอกนะครับ
แต่ตัวนี้ บังนิดนึง บังเอา
ครับผม จะตีได้3อย่างก็คือตีเป็น7เป็น6กับเป็น9ครับตีได้3ตัวนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ไปวิเคราะห์ใส่วิจารณญาณวิเคราะห์กันเอาเอง นะครับ
ผู้เฒ่าเพิ่นเขียนจังซี่ล่ะ
เรียกผู้เฒ่าเนาะ
ผู้เฒ่าเลขผู้เฒ่าแม่น
ผู้เฒ่า ไอ้ผู้เฒ่าเนาะ
ผู้เฒ่าเขียนจังซี่ล่ะ
วันนี้ในส่วน2ตัวเนี่ยจบแล้วมาเนี่ยอาจารย์
สิลองเบิ่งอยู่สองตัว
บ่สิลองเบิ่งยนบ่ครับ
ก็บ่รู้ว่าสิเข้าบ่ถ้าได้ก็สิวางต่อ
บ่ เอา
ถ้าบ่ได้ก็สิก็คือได้ตามตัวก็คือพอไปก่อน
โอ้เอาลองเบิ่งสนะอาจารย์
ลองมึงว่าเพิ่นสิให้บ่
อา
ครับตอนนี้กำลังลอง2ตัวนะครับอาจารย์บอกว่าจะลองดูนะครับ
มันจะเป็นตัวเลขไหม
แต่โดยส่วนมากอาจารย์เอาแต่3ตัวที่น้อยอาจารย์เนาะ
แม่น
เอาแต่3ตัวเลขที่เข้ามาเนี่ย2งวดติดมาเนี่ยก็คือเอาแต่2ตัวเอาแต่3ตัว งวดนี้อาจารย์สิลองเอา2ตัวให้เบิ้งนะครับหมายถึง2ตัวล่างนะฮะแล้วเรามาดูกัน ว่างวดนี้1ตุลาคม2564นี่เนี่ยที่ได้ตัวใด
บ้านเดี๋ยวนี้ บ้านเดี๋ยว คุณพ่อ ขอเบอร์โทรมาแก้ฝันใหม่
เป็นอย่างอาจารย์ท่านยุทธเลย
ไล่เพื่อเขา
อืม
เพื่อได้ฝันได้ตาม
เอาเห็นแล้ว
อืม
เย็นกัน เอา
ตัวเลขออกมาแล้วนะฮะตัวแรกตัวเลขตัวแรกนะฮะออกมาแล้วนะครับ ลักษณะดูคล้ายๆ6นะครับ
มากเลย
แต่บางทีก็ดูคล้ายๆ1
ได้ยังครับบ่ได้ อ๋อหมุนไปหมุนไป สวยๆเด้อปู่เอ้ย ให้ลูกให้หลาน เห็น สวยๆ เอาให้สุดเลย ให้สุดเลยยังหมุนได้อยู่ อ๋อ สุดละ อ๋อ เฒ่าเป็นสิเนาะผู้เฒ่าเนาะ
บ่แม่นสิมาเป็นตัวเก่าอยู่ดีครับ ตัวเมื่อกี้ แบบเดียว
เรื่องรูปบัน
แบบเดียวกัน
เอานั่นหั่น
อ้าว
ก็ได้ตัวเดียว
ตัวเก่า
แบบเดียวกันเลยครับผม
วันนี้ในส่วนของ อาจารย์โอนี่เข้าใจว่าเป็นตัวใดตัวทั้งหน้าแล้วตัวทั้งหลังเป็นตัวใด
จากเบิ่งก่อนเด้อ
ครับ
ห้วย ถ้าแม่นผู้เฒ่าเขียนก็ว่ามัน6 7พู้นแหล้ว
6 7
6 7 6 7
มันหัวมัน7 6ก็ได้1ก็ได้
มันหัวมันโป
หัวมันโปไหม
อาจารย์มา67แม่นบ่
ครับผม
เบิ่งเดี๋ยวอาจารย์ไปเบิ่งกัน
บัดนี้อาจารย์สิลองเบิ่ง
มันสิยาก
เราสิยัก ห้วยโอ้ยข้อยก็เว้านำไปแล้วล่ะให้ว่ามันเล่นไฮโลบัด
<laughs> อยากหมุนหัวหมุนหัว โอ้ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อาจารย์ให้ตัวเดียวครับงวดนี้หากิมแล้วตัวหนึง
อาจารย์ตีว่า
ตีว่า
ตีว่างเลยครับอาจารย์
บ่16กับ19
ไม่16ก็19ดูง่ายๆนะฮะ
6 19
เป็นตัวเดียวกันอีกครับ
อาจารย์ฟันมาแล้วนะไม่16ก็19นะครับ FC ทุกท่านครับ
ในชุด3ตัวนะ3ตัวกับ16 19
ก็คือชัดเจนนะครับ2ตัวล่างเป็น16 19นะครับ
แต่เป็น7ก็ได้คืออาจารย์โอวา
7 9
โอ้เป็น7ก็ได้นะครับ
ก็ได้คือ
ระวัง7มานะครับ
16 19
16 19หรือว่าอาจจะเป็น17ก็ได้นะครับ
นี่สิยากอันพลิกแป้งสิก็ได้ พลิกพลิกพลิกเนี่ยบ่น่ะ
นี่ ว่ามันก็เป็นไปได้
17นี่นี่ที่
ตัวเดียวกัน
17เนี่ย
นี่แหละ
เห็น
เพราะว่าคันแม่น6อีหลีนี่มันต้องสุดไหม
ครับ
มันบ่สุด มันหัวมันบ่สุดไหม
ครับผม เอาจังไดก็ได้แนวทางแล้วอาจารย์เพิ่นก็จัดให้เรียบร้อยแล้วคือตัวนี้เป็นตัวฟันธงถูกต้องบ่อาจารย์
ก็ว่าก็ชอบอาจารย์
เป็น
แต่งวดที่แล้วอาจารย์ก็ได้นำขัน
แม่เบิ่งเลยครับ
สำหรับเอาเพิ่มเติมสำหรับแม่ตะเคียน อาจารย์ที่เพิ่มเติมแม่ตะเคียนเด้อ
เพิ่มเติมแม่ตะเคียนมีเลขแม่ตะเคียนอีกเนาะอาจารย์เนาะ
มี
ลองเบิ่งครับ
แม่ตะเคียนได้มาเนี่ยอาจารย์ไปขอเพิ่นให้มา59
59
59แล้วครับ
เดี๋ยวค่อยเขียนเติมกันมันส่งสีหลายตัวไปนานแล้วดินี่
แม่ตะเคียนครับ
แค่นี้แหละสรุปแล้ว ก็คือสรุปนะจบ แค่นี้
ว่า อ๋อสรุปอันนี้ในส่วนอาจารย์มั่นใจตัวใดบัดนี้เลขในชุดนี่นะหลายๆตัวนี่
เพราะอาจารย์เคยได้น้ำแม่ตะเคียนกับขันน้ำมนต์
โอ้ได้กับมั่นใจขันน้ำมนต์กับแม่ตะเคียน ธูปบ่ปานใด
งวดที่แล้วทูปที่อาจารย์อยู่พุ่นอาจารย์ก็ บ่มั่นใจแต่แรกเก่ามากก็ออกเลขธูปคือกัน
ครับผม
เลขธูปนะ เพราะเลขธูป เนี่ยเลขธูปเลขขันน้ำมนต์เลขแม่ตะเคียน
ครับผม
ให้จับเบิงให้พิจารณาเบิง
59เนาะเลขแม่ตะเคียนเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น59
59เด้อ FC เด้อครับฮะจังไดก็ขอบคุณอาจารย์หลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ อาจารย์โอน้ำเด้อขอบคุณครับ
ครับสาธุสาธุครับผม
สาธุสาธุครับ
แม่มาอะไร
นี่แหละครับก็ขออนุญาตสรุปนะครับสำหรับเลขพระลึกลับนะครับ ปู่เพิ่นก็บอกว่า เพิ่นมั่นใจเนี่ยเป็นเลขขันน้ำมนต์นะครับเด้อ เพิ่นมั่นใจเลขขันน้ำมนต์นะครับ แล้วก็เลขแม่ตะเคียนนะครับ59นะครับเลขขันน้ำมนต์ก็จังพ่อพี่น้องเห็นนี่แหละครับว่าเป็นตัวใดก็ลองวิเคราะห์พิจารณาเบิ่ง นะครับในส่วนเลขที่เพิ่นได้เลขธูปมากก็คือ789จุดครั้งแรกนะครับจุดครั้งที่2ได้12นะครับแล้วก็มีเลข ของ พญาเพิงว่าสั่นเลขพญาเพิงพญากองเพิงก็ได้576นะครับ576กับ87เนี่ยพญากองเพิงนะครับ เลขธูปจุด2ครั้งครั้งแรกได้789ครั้งที่2ได้12ครับ บัดนี้ก็มาในส่วนของ เลขธูปจานโอนะครับก็ที่เป็น754นะครับจานโอบอกเน้นนะครับเน้น7นะครับวิ่ง7ว่าสั่น เลขแม่ตะเคียนก็คือ59เด้อครับพ่อพี่น้องเด้อเลขแม่ตะเคียนของ พระลึกลับนะครับเป็นตัวนี้นะครับก็ลองเอาไปวิเคราะห์เป็นแนวทางเบิ่งครับพ่อพี่น้องครับ เรื่องโชคเรื่องลาภเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดามันก็บ่ มีไผรู้แน่ชัดนะครับว่ามันสิได้หรือสิเสียเพราะฉะนั้นก็ลองใส่สติดีๆ ก่อนสิ ลงทุนนะครับวิเคราะห์ดีๆก่อนสิ เอาไปลงทุนสำหรับตัวเลขนะครับชุดนี้นะครับ ก็มีซ้ำนี่นะครับพ่อพี่น้องก็เบิ่งเอาแต่ว่าเน้นย้ำว่าอาจารย์ หรือว่าปู่ลึกลับเนี่ยเน้นนะครับเน้นก็คือเลขขันน้ำมนต์นะครับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเป็นตัวใดก็เบิ่งเอาแต่ว่าแอดกับบ่ฟันธงเด้อว่าเป็นตัวใดครับลองวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่นะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่บ่ได้พลาดจากคลิปเด็ดๆจากทางช่องครับ FC ทุกท่านครับ ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ